ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับ มื้อนี้แลงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ พ่อยันยุทธตลาด อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะ พาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจราคาควายตลาดยามมื้อแลงลองเบิ่งนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับช่องของฟาร์มมงคลชัยนะครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันครับพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน นะครับ
ขายไว้พอพันหนึ่งครับ
ขายขายไม่ยังไม่ขายไม่ได้เนี่ยเวียดเป็น คุ้มตอคุ้ยผูอยู่นี่ นะครับ คุ้มตอคุ้ยผูอยู่นี่ ห้อย ห้อยเวียดขายดีครับ เมื่อนี้ เอาจักจักบาทครับคุ้ยร้อนน่ะ
ว่าเดี๋ยวที่สิบสองพัน
โอ้มาดูนี่มาดูนี่บาท
ไปบ่มีเบอร์โทรศัพท์
คือรอคือเจ้าของแท้
รอนี่พี่จะว่างเนื้อเว้ย
ฮะ ลูกพ่อใดนี่ ลูกพ่อใหญ่หยังนี่
ลูกพญายังลูกเขาความว่าบอก
เอาเอาบ่เจ้าผู้จูงซื้อไว้ยังไงพ่อใหญ่ฝอย
เฮ้ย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 ก็ได้ออกโทรศัพท์แล้ว
ลูกพ่อใหญ่ฝอย จักบาทครับนี่
ว่าเดี๋ยวที่สิบสองกันนะ
สี่หมื่นสอง
เออ
คือรอคนเจ้าของนี่
เออรอรอรอ
สี่หมื่นสองพันบาทนะพ่อใหญ่ฝอยเราอยู่ขาย
คุยกันได้
ห้องไว้
เออห้องไว้ห้องไว้
มีมีแต่เบอร์เกือบ
สี่พันห้า
ถ้าเบอร์รองเท้าที่สิบสอง
ครับ สี่หมื่นสองพันบาทนะครับเราห้องไว้เบอร์โทรได้บ้านนี่
เบอร์โทรนายนายเบอร์โทรเลยเท่าไหร่
โอ้ยเบอร์โทรพญานาคเด้อ
เออเบอร์โทรไปนายเด้อ
ห้องมาโลดเบอร์โทรนั่นน่ะ
เบอร์โทรฟังมาโลด
เปลี่ยนเบอร์ไม่แล้วพะน่ะเบอร์พญานาค
ใจขายแม่นขาดทุนอยู่หมด
โอ้ยกล้วยรอ
ที่สิบเอ็ดสอง
กล้วยรอพญานาค นะครับ
ถือว่า
สี่หมื่นสองพันบาทโทรหาเบอร์ผมก็ได้นะครับเด้อโทรหาเบอร์ผมก็ได้ โทรหาเบอร์ผมก็ได้
แม่นได้ไหมล่ะ
กล้วย ฉีดสีตีเบอร์หมดแล้วครับยามมื้อแลงก็ได้นะมื้อแลง โอ้คือมีกล้วยแม่งามแท้เนาะเนาะ แท้เนาะห้อยเรื่องได้หยังมาเนาะ ขายหมดแล้ว เออถู โอ้ย เอาเอาแม่นไผก่อน ฮะ เจ้าเจ้าแม่นผู้ใดก่อน
ครับครับ
โอ้ยจำชื่อเจ้าของเอาบ่ได้เดี๋ยวบัดนี้พ่อใหญ่ปันถ้าบ่ได้ดีกีในจำชื่อเจ้าของบ่ได้เจ้าโอ้ยเนาะ แม่ลูกลูกแม่คือลูกเถิกครับเนาะนี่ ปาดคือตัวสูงตัวยาวดีแท้
ก็ขายไม่ลงซ้ำกันเบอร์
แม่ลูกแม่ลูกลูกเถิกครับ
พันหนึ่งว่าไหมว่าได้ยากเลย ต้องใส่กันมาบับ
แม่ลูกลูกเถิกที่ครับ ลูกพ่อใดก็ส่งเดืองไว้หุ้ยดีสิ ลูกช้างอุดรแม่ร้อยสามเจ็ดอยู่มั้งสามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดลูกกับสี่สิบหมดสามสิบสามค่าบ่ไหล
ครับ
แม่ลูก
แม่ลูกสามหมื่นสาม
ครับ
แม่ลูกสามหมื่นสามพันลูกตัวที่สามติดแม่สามหมื่นสามพันบาทนะ สามหมื่นสามพันบาทลูกช้างอุดรลูกเถิกลูกช้างอุดรนะครับ ลูกเถิกลูกช้างอุดรนะครับ สามหมื่นสามพันบาทเอาเอาฝากเบอร์โทรนะนี่สิลงให้ย้ำมือแรงนี่
อะไรครับ
สามหมื่นสามพันนี่ฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเก้าสองครับ
เก้าหนึ่งเก้าสองเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคา
โทรมาไว้เรื่องเวียดเดียวก่อน
สามหมื่นสามพันมาที
ครับ
โอ้ยเอาเอา อังอังนี่ของผู้ใดน้อครับนี่พอ เสียหรอ ป้าท้องสีครับนี่ ท้องจักเดือนครับ
สี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนแล้วสูงเท่าใดร้อยสามสิบเจ็ดอยู่เด้ ร้อยสี่สิบมาแม่เดียวสิครับนี่
แม่ลูกครับ
นี่ที่ลูกเพื่อนน่ะ ลูกพ่อใดคือรอสิครับนี่
พ่อฟาร์มนี่แหละครับ
ลูกฟาร์มลูกบาดนีแม่เพื่อนทับตัวใดไว้ครับ
ครับครับพ่อฟาร์มเพื่อนแหละครับ
ทับพ่อฟาร์มกันลูกตัวที่ใดในท้องตัวที่สามสิ
ตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามในท้อง ลูกพ่อพันธุ์ตัวใดบ่นี่ตัวพ่อฟาร์มคือกัน แม่ก็สูงร้อยสามสิบเจ็ดอยู่เลยนะท้องได้กี่เดือนแล้วครับนี่
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนแล้วพะนะโอ้ยางหนาเลยครับหนาตึบเลย ยางหนาตึบเลยเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดหมื่นครับ
เปิดราคาไปเจ็ดหมื่นบาทพะนะกล้วยสาย ไอ้ไทยเก่าไทยเดิมนะยางหนาเลยเห็นสามหมื่นเอาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นพะนะโอ้เราเปิดราคาไปเจ็ดหมื่นบาทลูกเถิกย่างดี แม่ท้องสี่เดือนแล้วเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทร
ครับ
ทั้งใดบุนี่ครับเบอร์โทรเขาอยู่บุญครับ
ห่วย ใส่ละเบอร์โทร ห่วย แม่ลูกเจ็ดหมื่นพะนะเราห้องไว้ ครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรผมก็ได้ครับ ครับ เพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์พะนะ
เบอร์โทรของเพิ่นอยู่พุ่นครับ
ใส่ผู้เล่าผู้เล่าเจ้าของควายเล่า ครับเบอร์โทรบ่ได้หึ เอาขออนุญาตถ่ายเด้อแม่ลูกลูกแม่นี่ โอ้แม่ลูกลูกแม่ควายลูกแรกเด้เนาะครับเนาะ
ลูกสองครับ
ลูกสองแม่สูงเท่าไหร่ครับร้อย
บ่ได้วัด
ร้อยสามสิบเจ็ดอยู่ดอกนี่ สามเจ็ดสามแปดอยู่ดอกครับควายลูกแรก ควายลูกแรก แม่ลูกแรกลูกตัวแม่นะครับ ลูกพ่อใดล่ะครับนี่
ของครูพญาครับ
ลูกของพุ่มพญา ลูกตัวที่สองติดแม่แม่สีสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบอยู่ครับแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับ
สี่เก้าครับ
แม่ลูกเปิดราคาสี่หมื่นเก้าพันบาทนะ ท้องได้เลยเนาะท้องไว้ซื้อต่อรองได้เนาะ สี่หมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ลูกตัวแม่ลูกพุ่มพญานะครับลูกพุ่มพญานะครับสี่หมื่นเก้าพันบาทฮะ ลูกสามเดือนลูกสามเดือน
สาวเอ็ดขายขายเลย
ไม่ได้ยังไม่ได้ขายครับ
สาวเอ็ดห้าร้อย
ยังไม่ขาย
ขายขายขาย
ครับ สี่หมื่นเท่าไหร่ครับนี่สี่หมื่นเก้าเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองแปดเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองค่าแล้วฮะ
ส่งฟรีอุดร
ส่งฟรีอุดรเฮานี่เนาะ
สี่สิบเก้า
เออนะครับสี่สิบเก้าต่อเอานะครับย่ามมือแรงนี่โทรมาโลดก่อนที่ซื้อมืออื่นเช้าเราไปส่งให้รถนี่จองไว้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวตอนแรกนี่ลงให้สี่หมื่นเก้าพันบาทลูกแม่ยังดีเลยครับเด้อ สี่พัน อ่ะแม่ลูกของไผน้อนี่คืองามเถอะนั่น ไปทางไหนล่ะ ใส่ของเจ้าได้ตัวยังไหมตัวใดมานี่ นี่ บัว พระเจ้าสี่พันของเขา ครับข้าวสีแม่ลูกของไผ่น้อนี่คืองามเถอะนั่น แม่ลูกของไผ่ผู้ลูกแม่ดำลูกร้อนอย่างดีครับ ให้เหตุพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งก่อนยามมื้อแลง ย่างน้ำอยู่ ให้ พันหาพันหาบ่ได้ บ่ได้แล้ว <coughs> ออกมาเบิ่ง เนี่ยบรรยากาศยามมื้อแลงมายามมื้อแลงก็ฉีดไว้แล้ว โอ้ ได้แม่งามมาเถอะครับ สูงเท่าไหร่ครับสามสูงรถละ
สูงร้อยสี่สิบหกครับ
สี่สิบหก
วัดเอา
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ย่างดีครับ
ลูก
แม่ม่านตัวใดเสียน้อย
ลูกตัวผู้
ม่านกิ้งข้องครับ
แม่ม่านชิงข้องไว้แล้ว ตัวที่ใดในท้องครับนี่
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามในท้องม่านชิงข้องไว้แล้วตรวจท้องผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ
ตรวจท้องผ่านแล้ว
เจ็ดเดือนครับ
ในเจ็ดเดือนแล้ว จอนท้องเจ้าชิงข้องไว้แล้วลูกตัวผู้ติด นะครับลูกตัวผู้ติดแม่ลูกจักบาทครับนี่
แม่ลูกเปิดไว้หกขาครับ
แม่ลูกเปิดไปหกหมื่นห้าพันบาทนะหกหมื่นที่
ว่าจะเปิด ว่าจะเอาทุนขึ้นละสองแสนมันไม่ได้หรอก
ที่ โอ้ มาเจ้าทุนขึ้นสองแสนมันนะหกหมื่นห้าพันบาทแม่ร้อยสี่หกลูกตัวผู้ในท้องแม่ติดเจ้าคิงข้องหกหมื่นห้าพันบาทเล่าห้องไว้ซื้อตัวร่องเอาเอาเบอร์ขอเบอร์โทษนะครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าเฝ้าโทรมาโลดย่ำมือแรงมือเงินเศร้าเราอย่าไปส่งแล้วเศร้าโลดเวียดนามสิก็สิซื้อเอาก่อน หกหมื่นกว่าบาทพนาเราห้องไว้ซื้อทางเด้อครับในท้องทับเจ้าคิงข้องไว้นะครับ อู้นั่นน่ะ แม่สาวน้อยงามๆโอ้ ปูปูอีปีดีแท้นี่พูนะแม่สาวน้อยเฮานะครับ แม่สาวน้อยลูกพ่อใดล่ะครับนี่เพิ่นว่า ลูกเจ้าก้องฟ้าลูกก้องฟ้า ลูกก้องฟ้าอายุประมาณบ่ทันถึงปีเลยเนาะ เนี่ย ประมาณสิบเดือนนี่แหละเนาะ ให้ใบประมาณสิบเดือนลูกก้องฟ้า ลูกก้องฟ้านะครับแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยสิบเดือนเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปเศร้าหนึ่งครับ
เปิดไปสองหมื่นบาท เปิดไปสองหมื่นบาทนะครับสองหมื่นบาท โทรมาสอบถามต่อรองเอาราคาเอานะครับลูกก้องฟ้าประมาณสิบเดือนใบรอดเอกสารครบ ใบรอดเอกสารครบ สองหมื่นเท่าไหร่ครับ
เปิดของมันส่วนครับ
สองหมื่นทวนพนะเอาเฝ้าโทรมาย่ามมือแรงนะครับมือเศร้าเราอยู่ไปส่งรถเด้อครับเด้อเอาก่อนสิได้ผ่านมืออื่นไปเอามือแรกตัวโทรมาหาเรารถเอาโชคๆมันมาเนาะสองหมื่นลูกสาวก้องฟ้าย่างดี สองหมื่นบาทต่อรองได้พนะเราว่า แรงนะบอกกล้วยลงรถกันเนี่ย นะครับ เท่าไหร่ขาย เนี่ยบรรยากาศซื้อขายเนี่ยมันแรงนะครับ ตัวแม่หรือตัวผู้แล้วเอาแล้วทีนี่ นะ เออ อืม ตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่ ตัวผู้จักบาทครับตัวผู้ที่สี่
สามเจ็ดครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันบาทพะนะสามหมื่นเจ็ดพันบาทตัวผู้ เนี่ยอนาคตพอพันคุ้มฝูงก็ได้ ควายที่สองปีนะมันบ่ สามหมื่นเจ็ดพันบาทพะนะเราห้องไว้ซื้อเนี่ยเบิ้งควายยังมือแรงเรามึงครับเมื่อเศร้าก็สิบ่ยั่งเลยได้ครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเขาโทรมายังมือเศร้าก็ยังมือแรงก็ สิได้ซื้อได้ขายสามหมื่นเจ็ดพันบาท อนาคตพอพันอย่างดีเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับเพิ่นโทรมาไปคุ้มฝูง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
สองเก้าหนึ่งแปด
สองเก้าหนึ่งแปดได้มาจากตัวครับมื้อนี้
นี่ครับ
ใส่ซุ้มนี่กับแม่นที่เอามาอันนี้แม่ลูกติ
ครับผม
แม่ลูกผู้ แม่เพิ่นทับท้องหรือมั้งนี่
แม่ครับแม่หนึ่งท้อง
แม่แม่สิท้องหรืออันบ่นี่
ครับ
แม่ลูกจักบาทครับ
สองหมื่นกว่านี่แหละ
แม่ลูกสองหมื่นเท่าไหร่แม่ลูกสองหมื่นเท่าไหร่แม่ท้องใหญ่ๆนี่
อันได้ให้ราคาไปจำไม่ได้ครับ
ฮะ
จำราคาไป
สองหมื่นกว่าเนี่ยหลานพี่แม่นบ่สองหมื่นกว่าน่ะแม่ลูกลูกผู้แม่เพิ่นก็ท้องแล้วเนาะอันนี้แม่ลูกลูกแม่ที่
ครับผม
อันนี้แม่ลูกลูกแม่
อันว่าแม่ครับมีลูกอยู่ด้วยกันครับ
ไอ้แม่ลูกลูกผู้แม่สูงบ่โอ้เล็บเพิ่นบ่เล็บเพิ่นบ่ดีครับตัวนี้เล็บงอ ลูกผู้กันแม่ลูกนี่จักบาทครับนี่ สองหมื่นเจ็ดนี่ล่ะวะติเอาฝากเบอร์โทรไม่แน่หั่นนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
สองเก้าหนึ่งแปด
สองเก้าหนึ่งแปดเอาผู้ใดสนใจครับรอบแรกนี่โทรมาโลดครับนี่ควายแม่ลูกลูกผู้โคมละสองหมื่นกว่าบาทตัวถึกนี่สามหมื่นกว่าบาทเลยครับเด้อโทรมาหาเพิ่นลองมึง ต่อรองราคาเอาครับ อันนี้ของผู้ใดของโถก่อน บรรยากาศกับคำลงคำลงแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเขาบันที่ท่านมาเนาะ ท่านคุยงามจากตัววัน เฮ้ย ไว้สามพัน เอาไปอยู่สี่พันถ้ากับเฮาเจ็ดร้อย เอา ที่ไปใส่เสียวเมียบ้านเดี๋ยวครับคุยงาม เออสยามท่องไปครับนี่
ที่สิบห้ามือพ่อ
ท่องได้สี่ผ่าเมื่อทับทับพ่อใดไว้นี่
อยู่จะท่องครับ
ครับ
อยู่จะท่องบัตรกันเพชรสยามครับ
เพชรสยามสี่สิบห้ามือนะครับทับสี่ห้ามือแล้ว
ผู้จับเป็นไผ
ไอ้ สูงเท่าไรครับนี่
ร้อยสี่ห้าครับ
ร้อยสี่ห้าลูกใดในท้องเนาะ
ตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามในท้องสูงร้อยสี่ห้าทับเพชรสยามไว้ ผ่านรอบก็ได้สี่ห้ามือนะครับ
ยิงเนี่ยตัวทองก็ดีนะ
ตรวจท้องมือนี่ล่ะพนะเพิ่นออกมาตรวจท้องเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะครับนี่
สี่หมื่นเจ็ดครับตอนนี้
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
มือทองเปลี่ยนราคา
อันนี้เอาไปเสี่ยงดวงไว้ที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทแต่ว่าถ้าท้องนี่คือราคาสิเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเอาฝากเบอร์โทรแน่ค่าเพื่อนเอาไปตรวจเอา
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
สี่ห้าห้าเจ็ดครับ
สี่ห้าห้าเจ็ดเอาผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามต่อรองราคาเอาสี่หมื่นกว่าบาทยังบ่ตรวจท้องมือเงินเศร้าเพิ่นได้ตรวจถ้าตรวจนี่ราคาสิเปลี่ยน ราคาสิเปลี่ยนนะครับนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทสูงร้อยสี่สิบกว่านะครับเด้อเอาโชคๆมันๆได้ครับเด้อครับผมครับ
Không, câu chuyện đang nói như vậy nhưng mà
น้องมาแย่งกันเนี่ยเหรอครับเวียดนามในบรรยากาศยามมื้อแลงของตลาดอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับได้ยังไปนอนนั่น โอ้ หายหมดแล้วพะนะ ขายหมดแล้วจะถ่ายยังไงขายหมดแล้วนี่ ขายหมดแล้วตัวขายหมดแล้วตัวทางนี้พุ่นฉีดสีตีเบอร์หมดแล้วครับ ขายหมดแล้วพะนะเราว่า บ่เหลืออะไรตัวนี้
ครับยังหน่อยครับยังอยู่ยังบ่ไหล
ยังหน่อยพะนะ โอ้ยามมื้อแลงก็ขายดีนะ
ยังยังตัวนึง
ยามมื้อแลงก็ขายดีพะนะหาตัวมาหาตัวยังตัวหนึงพะนะ โอ้ขายดีครับ ขายดีครับเมดแท้ๆกล้วยประเทศไทย จักบาทเนาะแม่นงามๆมันเนาะ พี่ แม่งามจักบาท
โอ้ยว่าไว้ เพราะว่ามันมันสี่เดือนพอนะ
ม่านสี่เดือนสูงเท่าไรร้อยสามสิบเท่าไร
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดกล้วยทองแรก
ห้องเรียก
ทองพ่อใดไว้ครับนี่
โอ้ยบักยังบุกหลงซื้อแล้วบ่ได้เอาฮอดใบฮอดยังมาก
เจ้ ห้องราคาใดครับนี่
ห้องสี่สิบห้า
ห้องสี่หมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้สี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้พะนะทองจักเดือน
บ่มีตำหนิเออ
ทองสามสี่เดือนแล้ว
เออเวียดให้ เนี่ยอยู่นี่เลยบ่บอกน้ำมันเหรอมัน
ครับ เอาเปิดราคาเท่าไรกว่าสาม
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเอาฝากเบอร์โทรนะ
พอได้ปะพอโทษ
เบอร์โทรเปิด
นี่อยู่ดอกมื้อนี่
เปิดพ่ออีกแล้วเบอร์โทร
เอาบ่
พอพ้น
เขียนไว้อยู่
จำบ่ได้ยากเสียเบอร์โทรเจ้าของเอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับบัด
พอพ้นทำสูงเออเขียนไปแล้วมื้อนี่ เออศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สี่ห้าแปดสอง
สี่ห้าแปดสองเอาผู้ใด
พ่อพ้นทำสูง
พอพ้นซ้ำสูงโทรสอบถามเบิ่งได้อครับเด้อ
เออ เขียนไว้แล้ววันนี้เสียเพิ่นบอกให้เขียนไว้
เอา เอาโชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ
บ่ได้เออครับครับ
ข้าวเลี้ยงนี่ล่ะเพิ่นสิโทรมาดอกเดี๋ยวลงให้เอาโชคโชคมันหมานครับ
โอ้ปัญญัง
ครับผม นะครับบรรยากาศยามมื้อแลงของตลาดอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจราคาควายลองเบิ่งนะครับ ว่าราคาควายแบบนี้แบบนั้นล่ะมีอยู่ยังสี่ยังสั้นล่ะเนาะ เขามาเบิ่งก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเด้อครับ กดติดตามให้นะ สำหรับมื้อนี้คือสิ ค่ำมืดแล้ว เดี๋ยวบ่เห็นรายละเอียดของควายแล้วมื้อเช้ายังมาเบิ่งกันใหม่เนาะครับเนาะสำหรับแลงนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องนอนหลับฝันดีสุขทุกคนนะครับนอนหลับได้เงินหมื่นตื่นมาในเงินแสนแบนมือออกได้เกี่ยวมันนี่โชคด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ